ถ้าผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบกว่าขวบอะครับ ผมก็คงไม่ต้องเป็นหนี้ตั้ง สี่สิบ ล้าน ถ้าผมรู้เรื่องนี้ก่อนอายุ สี่สิบ ผมก็น่าจะพาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ ไม่ใช่ต้องเตรียมตัวรอแล้วรออีก อย่างเช่นที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ที่จะเล่าอะครับ มันก็คือทฤษฎี แปดสิบ ยี่สิบ ยกตัวอย่างครับว่าสมมุติว่าในร้านอาหารร้านหนึ่ง เขามีเมนูอยู่ร้อยอย่าง ไอ้ยอดรวมที่ขายดีที่สุดในร้านนะครับ แปดสิบ บาทมันก็จะมาจากเมนูแค่ ยี่สิบ อย่างแรก ขณะเดียวกันเมนู แปดสิบ อย่างที่เหลือมันกลับทำยอดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครับเขาสอนให้เราโฟกัสในเรื่องที่ควรจะทำว่านาทีนี้เราควรจะทำอะไร นาทีนี้เราไม่ควรจะทำอะไร มันทำให้เราได้รู้ว่าอะไรที่มันสำคัญ อะไรที่มันไม่สำคัญ อะไรที่มันเร่งด่วน แล้วอะไรที่มันไม่เร่งด่วน ถ้าเราอยากจะรวย เราจะทำอะไรครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องรู้ว่างานนี้สามารถทำเงินให้เราได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าอีกงานหนึ่งที่เราลงแรง แปดสิบ แต่มันกลับได้ผลลัพธ์ ยี่สิบ ขณะเดียวกันในบางงานเราลงแรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรากลับได้ผลลัพธ์ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเรารู้ชัดเจนว่าเราควรจะทำอะไร เราก็มีวินัยทำสิ่งนั้น คนที่สำเร็จเขาก็บอกความลับไว้ครับว่าให้เราทำ to do list ตื่นขึ้นมาให้เราชัดเจนว่าข้อที่หนึ่งเราจะต้องทำอะไร ข้อที่สองเราจะต้องทำอะไร ข้อที่สามเราจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ to do list ในตอนเช้า และเราทำตามลำดับขั้นที่เราทำน้อยได้มาก เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาไปทำในสิ่งที่ทำมากและได้นิดเดียว ถ้าเราโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการ เราก็จะได้สิ่งที่ต้องการจริงๆ ข่าวดีครับสำหรับคนที่ขาดสภาพคล่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณควรจะทำอะไร อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีบ้าน คือบ้านนะครับ ถ้าเราอยู่มา สิบ ปี สิบห้า ปี บางทีก็ยังผ่อนไม่หมด แต่เราก็ผ่อนไปได้ตั้งเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนต่างนะครับ กับที่เราค้างแบงก์อยู่กับราคาตลาดณปัจจุบัน ผมอยากแนะนำครับ คนที่ขาดสภาพคล่อง คนที่เป็นหนี้ อย่าวิ่งไปกู้หนี้ยืมสินจากคนอื่น วิธีที่ดีที่สุดทางหนึ่งก็คือการรีไฟแนนซ์บ้าน นี่เป็นหลักสูตรออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือ ที่คุณสามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอในบทเรียนได้ ขณะเดียวกันก็อ่านจากหนังสือได้ ถ้าคุณต้องการสภาพคล่อง ทราบนะครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องทำอะไร